ชีวิตเราที่มีความรู้สึกสุขหรือทุกข์ขึ้นมาเนี่ย มันผ่านอายตนะทั้งสิ้น ไปดูหนังผ่านอะไร ตา ไปฟังเพลงแล้วสนุกหู กินอาหารอร่อยผ่านอะไร ลิ้น เห็นไหม อ่า ไม่มีสุขทุกข์ใดที่ใครพูดขึ้นมาแล้วจะ เว้นจากผัสสายตนะทั้งหลายหกประการนี้ได้ ไม่มีในโลก ดังนั้นใครจะบัญญัติสุขและทุกข์โดยเว้นจากผัสสะทั้งหกเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ เห็นไหม เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เมื่อผัสสะมีเวทนาต้องมี และสิ่งนี้ มีในคนทุกคนไหม มี ฝรั่งมีไหม มี แขกมีไหม คนไทยลาวจีนมีหมดใช่ไหม